เอ้ยอย่าบอกว่าจะกางตรงนี้นะ โอ้ยท่ามกลางคนรอบล้อมอย่างนี้เหรอ ไปตรงที่เดิมโน่น พี่ไปเถอะ ไม่คนมันเยอะอะ
คนผ่านไปผ่านมาด้วย
เออ ไปถ่ายใคร โอ้ยตายแล้ว อือหือ ไม่ดูสังขารตัวเองเลยนะ
ไทยสโลว์ทำไปเดินทำไปเดินแล้วเป็นลมใช่ตีนครับ
จะบ้าตาย แล้วก็จะเหยียบซ้ำมาดิอุ้ยสังขารตัวเองอะดูมั่ง
ไม่กลัวตายพร้อมตายเลย
เดี๋ยวก็คุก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 
ไปไหนนั่นถือไหวไหมเนี่ยนี่พลอยพลอยแล้วมันจะไปไกลเลย
แก๊งจะมันก็ลงไปในหลุมนั่นเลยไม่มีคนเห็น
โอ้ยเห็นเด็กๆเอากลิ่นก็ยังดีป่ะ
โอ้ยกินข้าวไม่อร่อยเหรอ ไม่เห็นหน้าเด็กๆอ้อๆเนี่ย
เปล่าโทษนะคะไม่ได้หยาบค่ะยังไม่หมดเมน
ทุเรศเนาะ อืม มีเมนได้วยเหรอโอ้ยวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แดดไปแล้วค่ะ แดดหมดแล้วเพราะว่ามาสาย ช่วงนี้ที่เยอรมันก็มีเขาก็ล็อกดาวน์แล้วก็มีการเคอร์ฟิวด้วยนะคะสามทุ่มหลังสามทุ่มถึง
อ๋อตอนนี้เริ่มแล้วเหรอ
ถึงถึงติ่งตีห้าให้ออกนอกบ้านนะคะ
วันไหนอ่ะ
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ วันนี้กินง่ายๆสไตล์บ้านๆเราพาออกมา ชมวิวทิวทัศน์นอกบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาปิกนิกดูสถานที่สวยงาม
อ๋อพลอย
แต่เสียดายไม่มีแดดค่ะมันจะมืดครึ้ม
นี่ไงพี่แก้วยังหาทำเลได้อะไรเพิ่มมาดูทหารจ้ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรมามาแชร์กันนะคะ มีใครมีอะไรมาบ้างอ๋ออันนี้มาดามร้านนวดเขามีผลไม้ค่ะวันนี้ แล้วก็มีอะไรคะที่อยู่ในกล่องนะคะ
มีขนมจีนไม่รู้ว่าเอามากินกับอะไรมีแค่นี้แล้วก็มี
โอ้ ขนมจีนแล้วก็มีส้มตำเหรอ โอ้
จะไป
ปลา
โห
จะไปรถหักโค่น
เอาเอาเลยอ่ะ
โอ้แล้วเราจะปอกยังไงล่ะคะนั่นน่ะ
กัดเลยเหรอ
นี่เอามีดมา
โอ้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่สายฝอ
นึกว่าจะกัดเลย นี่อ่ะ
สับปะรดมาสองลูก คุณพิทินมาดามโรงแรมเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวออกมากลางค่ะมีอะไรบ้างคะ
มีอย่างเดียวค่ะ
วันนี้เรามาสังสรรค์นอกบ้านกันนะคะ
วันนี้มีอย่างเดียว น้ำจิ้มด้วย วันนี้คือไม่ได้ตั้งตัวเพิ่งรู้ว่าจะมา
อ๋อเหมือนกันค่ะไม่เป็นไรไม่ซีเรียสขนาดไม่ได้ตั้งตัวนะเนี่ยมีทอดมันเนี่ย
มีทอดมันค่ะ ทอดมัน ไอ้เมื่อวานทำไปวัดไงไปไง
ไงรุ่นใหญ่สายฝอเอาสับปะรด
ไม่ปอกตรงนี้ไง
สองลูกใหญ่ๆแล้วเราจะเราจะปอกกันได้ไหมเนี่ย
ลืม กัดเอา
ได้เสร็จ
กัดเอาแซะเอา
อืม
แค่เอา
ความสามารถพิเศษมาดูมาดามมาดามฝรั่งเยอรมันนะคะ
เอ๊ะว่าเอาเอา
มาดามเมียฝรั่งเยอรมัน
นี่ของเดียนค่ะบ้าบ้า
โอ้คอนโดรุ่นใหญ่สายฝอ
ทำไม
สามชั้นเลยค่ะ
ยาทำไอ้นั่นอร่อยนะ
สุดยอดสุดยอด
อะไรอ่ะ
เออเออวุ้นเส้นน่ากิน
โอ้ยพอดีเลยอุ้ยดูสิมีปลาแซลมอนด้วยนะคะ มีน้ำตกด้วย
โอ้ยโอ้ยน่าจะอุ้ยน้ำตกน่ากินมากเลยพี่
อุ้ยน่ากินมาก
แต่ไม่มีน้ำมันกลัวโดนด่า
นี่ไงเอาผสมกัน
ขอโชว์มั่งขอโชว์มั่ง
โอ้ยทอด
คุยคุยกันรู้เรื่องอ่ะ
เสียงดังมากเลยเดี๋ยวเขาจะแจ้งดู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 อันนี้อะไรมาดามมาดามร้านนวดก็มีแซลมอนมาเหมือนกันค่ะอันนี้อันนี้เปิดแล้วก็ผสมกันไปเลยค่ะ
อุ้ยน่ากินมากแค่นี้ ขยับมานั่งใกล้ๆได้ไหม แก้วเอาแก้วได้เอาขนมจีนไม่รู้จะกินกับอะไรค่ะ
โอ้ยก็ดีอะมีอยู่กินได้หมด
แต่ที่ที่ว่าที่เอามาขายได้ไหมที่หาไม่
โอ้ยเดี๋ยวเราแกะก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกทีนึงว่าเรามีอะไรมาสังสรรค์กันบ้างนะ
นี่ทำเค้กเลย
โฮโซ
อ่าอันนี้ค่ะนี่ค่ะอ่ะบรรยายหน่อยค่ะคุณ คุณรุ่นใหญ่สายฝอ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันมีความสุขนะคะ วันศุกร์เราออกมารับลมค่ะ พี่น้องต่างบ้านต่างเมืองมานัดเจอกันค่ะ
นี้คุณเรือนแก้ว
ดูนะคะ สาวใหญ่วัยถึกค่ะเป็นตัวแทนสาวไทย
สวัสดีค่ะ
พาเดินทางไกลค่ะ
แล้วคุณนี่ล่ะคะ
สวัสดีค่
โอ้พี่สาว
คนนี้คุณพี่ชิน
ะ
งามสาวงามเมืองอุบลค่ะ
ค่ะ สาวงามเมืองอุบลนี่ล่ะค่ะ
เมืองแห่งดอกบัว โอ้นี่คกนานมหาศาล
โอ้เข้ารอบค่ะ
รอรอกินอยู่
อันนี้จกข้าวเหนียวไปก่อนเพื่อนแล้วนะคะ ว่าวันนี้เรามีอาหารอร่อยอร่อยเยอะแยะเลยค่ะ มีปลา
ค่ะ
ได้กับข้าวเยอะแยะเลย
แซลมอนมีผัก
อร่อยไม่อร่อยเอารูปสวยไว้ก่อนนะคะ
ก็ ผัดเผ็ดไก่ค่ะ น่ากินมากไก่บ้าน
ที่เล็กกว่านั้นเหรอ
โอ้ดูแล้วกินไม่ได้ค่ะ
แม่คุณแม่ย่าเอามาให้
เพราะฟันใส่พลาสติกอยู่
แต่ว่าทำรีบๆนะคะไม่ต้องไม่ได้ชิมเลยค่ะ
น่องเป็นน่องเลยเนาะ
มันหั่นไม่ได้ไงคะเพราะว่าเป็นมีดปังตอ
อุ้ยนี่มีนี่มีลดราคาเพนนี่อะพี่
ตัดไม่ได้
เออ
มีไก่ KFC ด้วยนะคะ
หนูไม่เก็บหรอกไม่พอใกล้ๆอะน่าจะเอาไป
ขอเปล่า
ทอดปลาทอดหมูมาแล้วก็อันนี้
เอาเอาแค่รองท้อง
หนูจะกินผัก หนูจะกินสับปะรดก่อน
อันนี้จากคุณพี่ชินมาดามโรงแรมค่ะ
อันนี้เอาเมื่อกี้ถามหาข้าวไม่
อ่า
กินข้าวนอกบ้านกันนะคะ วันนี้
อ่ะคุณหนูคุณ
โอเค
คุณขาแต่ละเน่ค่ะ นี่คุยกันหน่อยเลย KFC
ได้ค่าโฆษณาไหมนะ KFC
น้ำมันปากกายค่ะจะยายปีกที่ผางลงมาเลยนะคะคุณ
อะไรนะ ต่อต่อ
เสือร้องไห้ค่ะคุณขา
อันนี้เสือเสือไม่มีเล็บแล้ว
เอ้ย
อันนี้เสือรุ่นเก่า
นี่ปลาปลาไซมอนหนีทะเลค่ะคุณ
มะนาวเต็มเลย
เสือไร้เกี่ยว
ไม่เห็นนะนี่เสือเสือลอกลายแล้วอะ
ไปเจอเนี่ยบางทีก็มีนะคะ เยอรมันว่าไปปลูกทีงามงาม
ดูสารแหนสารแหนก็ใบใหญ่ใหญ่
สารแหน่ สารแหน่
สารแหนใบใหญ่มาก ชีวิตเมียฝรั่งฝั่งเยอรมันนะ
ทำไงมึงทำกันทั้งเปล่าคือเมียฝรั่งโอ้ยไอ้นี่ก็บังเกินความสวย
เขามาสังสรรค์นอกบ้าน
โอ้นั่นคือเกาะพีพี หนูว่าไปถ่ายหนุ่มๆ เอากลิ่นนั่นสิ
เกาะพีพีเราตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวนางกันนะคะ ตอนนี้ ทะเลสวยมากค่ะ
นี่ก็พูดจะมั่วจ้ะ
อุ๊ยขอโทษค่ะออกทะเล
ไม่อร่อยนะ
จ้าเจ้าที่
มันถ้าน้ำปลาอีกนิดนึงนะสุดยอด
เออ
แต่ว่ามันทำไม่ได้ชิมทำรีบมาก ก็ได้อยู่ เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็อร่อยทอดมัน ดูสิคะกินข้าวนอกบ้านกินง่ายๆ สไตล์แบแบบ้านๆ
แบบสไตล์บ้านๆแพงที่สุดเลยนะคะ
ตายไปแบบ ยองยองเหลา
หากินยากนะเนี่ย
ร้านอาหารแพง
เอาให้หมดเลย
ดูเนี่ย
เอายังไงนะ
นี่ค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดน
จะกินกับอะไรนึกไม่ออกแล้วดู
นี่ใส่อันนี้เนี่ย
ไก่ยังไงจะใส่สับปะรด
นานๆก็มาสุมหัวกันนี่ค่ะสุมหัวกันกินข้าว
ไม่มีแล้ว
รู้สิน้ำอีก
ดูสิ
นี่นี่รู้สินายรู้สิ
ดูสิ หมาหมาวิ่งมามันได้กินอาหาร
ช่างมันเถอะหมาก็หมาแหละ
เอาให้มันสิ เอา
มัน
เออมัน
ให้มัน
มันมันมันย่ำไม่
จะกินนะ
เอา
ได้
มันกิน
ให้มันไหมเอาให้มันไหม
มันกินมันกินแล้วมีปัญหากับเขานายรู้สินะอีกรู้สิ
มันกิน มันเคยมาคาบอาหารเนี่ย
อืม
ที่เออบินพัดมันมาคาบอาหารไปกิน
ไม่ไม่ กั้น หนูนึกว่ามันกระโดดกระโจนเข้ามาเลยตายเลยอะอิ่มแล้วเหรอคะ
เนี่ยมันไปแซลมอนเค็มปลานี้
อันนี้สตาร์ทก่อนเพื่อนเริ่มอืดละ
แต่มีดอยู่ไหนคะคุณพี่ อืม
กินช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบ
มืดไปหมดเลยค่ะแต่นี่ไม่มองไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะคุณ ดีแล้วล่ะงั้นไม่ต้องตัด เสียงก็ไม่ต้องตัดใช่ไหม
ว่ายังไงคะ
ตัด เรา
เมื่อวานไปทำฟัน
นั่นไงห้ามตัด อ่ะเดี๋ยวพูดต่อไม่ได้แล้วเล่าจะหมดแล้วเล่าแต่เรื่องราวความดีทั้งนั้นเลย
ดีใจจังเลยแก๊งเก็บผักมาแล้วค่ะ
โอ้แสงมันร้อน
แก๊งแก๊งของเรานะ เดี๋ยวแก๊งเก็บผักของเรานะคะ
เล็กเอา
ตอนนี้เรากินกันเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าป่าไปเก็บผัก
ไปเดินชมสวนหน่อยแดดออกแล้วแดดแต่ว่าหนาวนะ
แล้วพวกพี่จะไปยังไงพี่เดิน
ดูบรรยากาศรอบๆ หนาวมากเลยอะรู้สึกว่าจะเท่าไหร่เก้าองศาเนาะวันนี้นอยตราดนะ แต่ว่าหนาวมันลมไหม
อืมเก็บเสื่อเก็บหมอน กินอิ่มหนำสำราญแล้ว
ดูสารรูปคนสูบสิ
อันนี้นะคะเราจะเดินทางต่อด้วย <laughs> ฟาลานะคะ bicycle
ปลาลา
นี่นะคะดูการเติมลมนะคะเมียฝรั่งทำทุกอย่าง ใช้เข่าการซอยให้ลงรูปล่อยลมที่ที่นี้นะคะ การเติม
ทำทุเรศมากดูดกระดกกระดกกูว่าทำอะไร
เออดูท่านะคะ นี่นี่นี่ท่าเติมลม
ดาวเยอรมัน
ชีวิตชื่นชมในความสุขนะคะ จะร่ำจะรวยก็วันนี้นะคะ สุขสมที่สมหวังทุกคนนะคะ
พอแล้วมากดดูสิเดี๋ยวก็ล้มหรอกค่ะทิ้งขยะ
เออ
แก่นแล้ว แก่นแล้วภาษาอะไรวะแก่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอีนางปิดแล้วไม่ปิดไม่เป็น
โอ้
ใช้โทรศัพท์ปิดได้เป็นอย่าบอก
ไอ้ฟอย นั่นไง
นี่มึงจะหนอนที่สูบกูหน่อยสิ
เห็นไหม
เออน้องพลอยนิ่มหรือแข็ง
ยังได้เลย แก่นไหม
แก่นไหมแก่นภาษาอะไรวะ
ดูมาดามร้านนวดกับสูบลมรถเบนซ์ของเขา เมอร์ซิเดสหกร้อยอันนี้ รุ่นใหม่ล่าสุด Made in Germany
อุ้ยนี่
ได้ยังคะมาดาม
แดกทั้งไงนั่นแหละไปเออเออหัวหัวพา
จนเข้าป่า
หรือมาเตรียมมานอนที่นี่
โอ้ยหนาว ไม่ได้ถามความเห็น ถ่ายเฉยๆไม่ได้ถามว่าหนาวหรือร้อน
ไม่ถามจะบอกว่าหนาว
อากาศมันดีมากเลยค่ะกูดโอโซน
กูดโอโซนทำไมเสียงเหมือนกำลังจะลาโลกเลยล่ะคะ
นอก ชีวิตที่เมืองนอก
กูดโอโซน
โอโซนคุณมากค่ะโอ้มีความสุข
ชีวิตพร้อมตาย
สุขมาก ๆ เลยอะหน้าตากับความสุขนี่ช่างสวนกันเหลือเกิน